เอาเสนอมามากับเว้าติละมัน เสนอหน้ามากับเว้าติละ
ขาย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 
เสนอหน้ามาแล้วเว้าติ เอาเว้า แย่แล่นำก้นมาสิถ่ายคลิปก็แล่นนำก้นมา อยากออกกล้องนะท้องนี่ มันขาดเห็นบ่มันทับอยู่หั่นโอ้ เอาสำบายดีพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับน้องมดครับ ที่ที่อยากมาฟังนะว่าเราเว้าอิหยังนำแหน่บ่เว้าดอกถ่ายเบิ่งซื่อเอานี่เห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่เดี๋ยว เว้าบ่ได้ครับเดี๋ยวเขาสิได้ยินนำ <laughs> เอาเสนอหน้ามาเว้าเว้าแทนนะ พูดแทนหน่อยน้อง พูดว่ายังไง มาบังกล้องเราอยู่ เอาขายเด้อครับเด้อขายเด้อครับเด้อยี่สิบแปดครับ ต่อรองได้ครับ คันนี้
ยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดหมื่นครับยี่สิบแปดสองแสนแปดครับต่อรองได้รถแจ่มครับสภาพแจ่ม จะไปซื้ออยู่ ศูนย์ซื้ออยู่มือสองเจ้าเขาสิลดให้เจ้าพอห้าพันบ่เจ้าคือต่อข้อยคักแต่ละลูกพี่ อืม ก็สิลดให้เจ้าอยู่ดอก แต่ว่าเออ ก็สิขออีกแหน่จักหมื่นจักหยังก็ว่ากันไปเนาะ เอาอันนี้บ่ทันได้ปิดการขายครับยังคันนี้ คันนี้ ปิดการขายไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เอฟ ซี สิมาเอาครับจ่ายเงินมาแล้วสี่หมื่นบาท แต่ว่าคาดบ่ได้ให้เดะ ข้อยสิถอดลง เพราะว่า บ่มีในสัญญาเช่าซื้อนะ ก็ เอาตามใบสัญญาเช่าซื้อเท่านั้น เพราะว่าห่าข้อยได้ซื้อรถคันใหม่ข้อยก็สิได้เอาใส่คันใหม่เนาะ ไปเฮ็ดใหม่ก็เจ็ดแปดพันครับ หลักหมื่นน่ะ เฮ็ดเดี๋ยวนี้เหล็กแพงนำ แม่นบ่ เอฟ ซี คนลวง เดี๋ยวน้องมดสิทำการพิธีล้างให้ก็ได้คันนี้
ไม่ล้าง
บ่ยาก ไม่ล้างใช่ไหมเพราะว่าขายไปแล้ว นี่ครับซ้ำเห็นซ้ำเห็นจักสิเว้าว่าจั่งใดเนาะ คือว่า ปิดไปแล้วครับผมจะไปหาฟอร์ด ใช้ฟอร์ดดีกว่าครับผู้ใดมีเด้อหกหกหนึ่งศูนย์ แนะนำมาได้ครับบ่ต้องแนะนำว่าให้ไปเอาร้านนั้นร้านนี้บ่ต้องไปแนะนำครับ บ่มีเงินที่ไปซื้อเก่านอกเขาดอก อืมบ่ต้องไปว่าเออไปเอาร้านนั้นไปเอาร้านนี้ บ่ต้องครับไปบอกว่า
ใช้อะไร
เออ ไปบอกว่า เออครับหม้องนี้มีขายเด้อ เรือนนี้สิขาย เรือนนั้นสิขายดีกว่า บ่ต้องไปว่าไปเอาร้านนี้รถงาม ร้านนี้รถงาม เอาถูกถูกครับ แต่ว่าก็ต้องเอามาเก็บอีก มีประมาณจักแสนกว่าบาทแฮ่งดีครับ หกหกหนึ่งศูนย์ เพลาเดียวก็ได้ สองเพลาก็ได้ ถ้าถูก สองเพลาก็ได้ มันบ่มีแนวหัดมันสิอยู่บ่ยะแม่
เอาผู้ชายยังล้างคันนั้นได้เลย
ล้างไม่ได้ ล้างไม่ได้ฉีดนี่
ฉีด
นี่อย่างนี้
ยาขี้ ตาจับโยนโลจากรถกระบะ
ยายอหย่างพันเต็มอยู่
เอาคือบ่ไปสับเปลือกบักหอยใส่ว่ามันสิอ่อมหอยนี่
ไปหา เฮ็ดอะไร
อันนี้บ่ต้องรดมันก็บ่ตายดอกต้นไม้
พ่อต้องหดอะไรดอกไม้ใหญ่นี่ว่าแต่แค่หดมันก็น้อยๆอยู่นั่นบักฮุ่งบักหยังนั่นมุ่นนี่
เออ
ย่างทางคุณก็บ่
บักหอยมันสับบ่ได้กินง่ายเดะ มันสิสับมือมึงพร้อม เอามีดสนากมาให้สับแล้วไปเฮ็ด
ไปเอาบักหอยมาแต่ไส
ลุงงาเอาให้
เขาได้อยู่บ่
ได้อยู่ สิไปหาซื้อผักอยู่ตลาด
บ่มีอัน
เอาโทรศัพท์ไปนำนั่นยามแม่
บ่ต้องอัน อันนี้ดอก
แจ่มแจ่มครับคันนี้แจ่ม เดี๋ยวสิล้างให้อย่างดีครับ
บ่ต้องใส่ผักชีก็ได้ดอกอ้อมใส่น้ำต้นหอม
ออมใส่ผักกะแยง ผักชีนำตั่ว ก็นั่นล่ะ
ข้าวคั่วแค่
ออมออมออม เอาอันเทใส่กะคุแล้วก็เอาสากคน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 ล้างดีดีล้างหลายหลายน้ำแล้วก็เอามีดสนากหนีบ อย่าฟ้าวหนีบ ไปล้างก่อนขี้ดินมันสิเข้าดากมัน เข้าใจบ่ยามแม่
โอ้ยเอาอันมือลูบๆมันก็ออกดอกล่างสองเที่ยสามเที่ย
ป้าน้อยล้างให้แล้วสองรอบแล้ว
โอ้ยล่างอีกเที่ยเดียว
ล้างอีกจักสองน้ำ อย่าได้บอกลากหลาย บอกแล้วก็สิว่า นี่เนาะ เอฟ ซี เนาะ จ่มให้ฟัง อ่ะ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เจ๊มดขัดให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเอาบ่เอาสภาพนี้เจ้าสิไปเอาสภาพใด นี่คือว่าเห็นเลยครับ รถใช้งานครับ บ่ต้องเอาไปเก็บครับ ถ้าไปซื้อนำร้านก็จักมันเป็นแบบใดสภาพใด เราบ่รู้บ่เห็นเขาเฮ็ดงานนะครับ เห็นแต่ว่าจอดอยู่ร้าน ซื้อเลยข้อยก็ บ่แนะนำครับ บ่ว่าแต่ซื้อรถหยังเนาะ นี่ซื้อไปก็คือว่าใช้งานได้เลยครับ อันนั้นก็ต้องเอาไปเก็บอีกจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย หาซื้อไปอันนั้นอันนี้ใช้บ่ได้หรือหยังต้องไปเก็บไปหยังอีก ครับ คือว่านี่รถใช้งานทุกมื้อ บ่แม่นใช้จอดครับ แต่กี้ก็ใช้งานแหละ แต่ว่าก็มาจอดไว้ แต่ว่าก็ใช้งานได้ครับ อันนี้ก็สิใช้งาน ก็สิใช้งานก็คือว่าขี่ไปขี่มาลองเบิ่ง ให้ได้ไถนาได้เรียบร้อยครับ เอาไป เพราะว่าจอดเนื่องจากได้คันนี้มาเลยจอดไว้แต่ว่าก็ไถอยู่ มื้อใดมีงานยกล่องอิหยังขี้คร้านเปลี่ยนหางก็เอาคันนี้ล่ะครับไปไถ แต่คันนี้ก็ไปแล้วครับเรียบร้อย ปิดการขายเรียบร้อยครับ ไผมีก็บอกแหน่เด้อหกหกหนึ่งศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี สภาพก็พอไปพอมาครับราคาก็บ่แพงบ่ให้บ่ให้เกินยี่สิบห้าแฮ่งดีครับ อาศัยเรามาเก็บอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ อืม นี่ครับ ชมรมรถไถสายโหด ไม่เหมาะสำหรับพ่อดีครับ ซีลนี่ก็ยังบ่ทันได้รั่วเลยเบิ่งติล่ะ บ่มีรอยซึมรอยรั่วเนาะบ่เคยเปลี่ยนบ่เคยแกะบ่เคยแตะหยังเลยครับ อืม ซีลคอซีลเพลาหน้าซีลหยัง บ่มีครับ ถือว่าโอเคอะสภาพนี้ เครื่องเคิงบ่เคยแกะ บ่มีหลวมครับ บ่เชื่อไปเบิ่งคลิป ส.อุดมได้ครับ อ้าวคันนั้นบ่ต้องไปเว้าหลายยายห่างนะพี่น้องเนาะคันนั้นเขา ไปอยู่นำเจ้าของใหม่แล้วครับ อยู่คูเมืองบ่ถ้าจำบ่ผิด โชคดีเด้อล่ะ พู้นน้องมด เอาทำไมไม่เอามีดล่ะน้อง ฮะน้องทำไมไม่เอามีด ทำเป็นไหมอะน้อง เจาะโอ้ย ตายแล้ว ให้มันจุ๊บได้นะ จุ๊บ โอ้โหขี้มันออกมาด้วยบักหอยยามเดือนหงายมันจ่อยบ่แม่นบ่วะ เอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับสำบายดี